โอ้
คือบ้านเราวันเนี้ย
อืม
ปัญหาที่มันวุ่นวายทุกวันนี้มันน่าจะเกิดจาก การเปลี่ยนแปลงอะของเราบ้านเรามันกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลง บ้านเราเนี่ยเกษตรกรรม เป็นประเทศเกษตรกรรมเนี่ย
อืม
70%นะ
อืม
ใช่ไหม แต่ไอ้พวกธุรกิจต่างๆไอ้พวกนั้นอ่ะมันก็มีไม่มาก
อืม
ถูกไหมแล้ววันนี้ 70% เท่ากับว่าคน 70% ของประเทศเนี่ยวันนี้ จนที่สุดประเทศมันก็จนที่สุด
อืม
แต่ถ้า 70% เนี่ย ชาวไร่ชาวนาเนี่ย รวยไม่ต้องอะไรละเอาแค่มีเงินเนี่ยในบัญชีเนี่ย
อืม
คนละล้านเนี่ยปีนี้เป็นปีแห่งการเกษตรกรรมเลย
อืม
ผมจะสำรวจดินผมจะสำรวจน้ำผมจะสำรวจทั้งหมดเลยเพื่อการเกษตร
อืม
วันนี้บ้านเราเนี่ยเกิดมาเนี่ย มีอยู่สองอย่างที่ได้ยิน ปีนี้น้ำท่วม แล้วก็ปีนี้ฝนแล้ง แล้วไอปีที่น้ำดีก็คือปีนี้ ราคาข้าวไม่ได้ราคาพืชผลไม่ได้มีอยู่แค่นี้ แล้วทำไมล่ะเข้าวันนี้ถ้าเกิดเราทำให้มันจริงจังเนี่ยน้ำ เอาสำรวจเลยเราเป็นเคลียร์พื้นที่กันมาเลยเป็นโซนนิ่งเลยว่าเราจะทำยังไงถึงจะให้เก็บกักน้ำได้สักอย่างน้อย2ฤดูกาลนะเก็บกักน้ำที่สามารถที่จะ ทำการบริโภคแล้วก็ทำการเกษตรกรรมเนี่ยให้มันได้เนี่ยเป็นโซนเป็นโซนไป แล้วก็ดินเนี่ยดินแล้วก็ปลูกมี พื้นที่ว่าตรงเนี้ยเหมาะกับอะไรก่ออะไรทำเป็นโซนนิ่งเลย แล้วทุกพื้นที่อ่ะให้มีศูนย์การเรียนรู้มีการปรุงดินมีอะไร ผมถามว่าถ้าวันดินดีน้ำดีเนี่ย เกษตรกรรมเขาก็ทำงานกันได้ ถูกไหมและไอ้ยิ่งที่นั่นกว่านั้นก็คือ วันเนี้ย เราต้องเป็นครัวลูกเราต้องเป็นอะไรที่แบบนั้นไม่ใช่ว่าโอ้โห
อืม
ยุโรปมันมีวัฒนกรรมที่อะไรล่ะ ที่เหมือนกับ อะไรที่เห็นเขาอะ เราก็จะไปเอาหมดแล้วก็ไม่รู้เนื้อหาของเขาจริงไหม พอเราไม่รู้เนื้อหาของเขาจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาที่เกิดก็คือว่าพอเอามาแล้วมันไม่ได้ อะไรเห็นรถไฟก็จะเอารถไฟเห็นอะไรอะโรงงานอะไรโรงงานทำไมล่ะทำไมเราไม่เป็นอะไรที่แบบว่าให้โลกเขาถามบ้างล่ะครัวโลกหรือว่าเกษตรประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เกษตรกรรมเป็นอาหารเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นอะไรเงี้ยแล้วทำไมเราไม่ทำตรงเนี้ย ให้ยุโรปมันมาได้เราเหรอ เรานิสัยติดนิสัยการเรียนที่ผิดพลาดมาตั้งแต่เด็กก็คือการลอกเลียนแบบ การลอกเนี่ยไม่เคยคิดแบบคิดจะเป็นตัวของตัวเอง ใช่ไหมปัญหามันก็เลยเกิดลองที่วันนี้หนึ่งน้ำดีดินดี ฝนมาแล้วสามารถที่จะระบายน้ำได้ภายในทันเวลาไม่ให้พืชพันธุ์เสียหายใช่ไหมมีน้ำสามารถพอเพียงในการเก็บกัก การปรุงการทำอะไรเนี่ยให้ได้สัก2ฤดูกาล มีดินมีศูนย์เนี่ย แล้วที่ยิ่งจะให้ดีกว่านั้นก็คือว่าทุกพื้นที่มีโรงงานแปรรูปสุขภาพไอเนี้ยพวกเนี้ย ขึ้นมาลดพ่อค้าคนกลางลดการเดินทางเนี่ย ใช่ไหมแล้วไอ้ที่แออัดกันอยู่ในกรุงเทพเย็ดจัดจัดนั่นกันอ่ะ ผมถามหน่อยดิว่า มันจะไปอยู่กันไหมถูกปะมีโรงงานอยู่แถวบ้านมี การเกษตรมีอะไรเยอะแยะ แล้วทำให้เนี่ยผมอย่างที่ผมบอกไง ประเทศไทยอ่ะ อาชีพเกษตรกรรมเนี่ย ต้องเป็นรวยอันดับหนึ่งของโลกไอ้ของประเทศไม่ใช่อาชีพอื่นแต่วันนี้เห็นไหม อาชีพมีกันอยู่กระจุกนึงอ่ะมีหมื่นล้านพันล้านโชว์กันเนี่ย
อืม
แล้วมันจะให้สงบไงบ้านเมืองลองสิไอ้70%ของประเทศเนี่ย ใช่ไหม70%ของประเทศเนี่ยมันมีเงินแค่ไม่ต้องอะไรมากคนละล้านคนละล้านเนี่ย แต่บ้านเราเนี่ยวันนี้ที่มันยุ่งกันตอนนี้ก็คือว่าเขาก็คิดแบบผมนี่แหละผมเชื่อแต่ว่าไอ้คนที่มันคิดมากกว่านั้นก็คือกลุ่มทุนที่กำลังมองว่าอยากจะทำอย่างเงี้ย แล้วกูจะครอบยังไงถ้ากูครอบได้เมื่อไหร่ปุ๊บกูถึงจะทำไอ้โครงการโปรเจกต์นี้ออกมา ใช่ไหมโดยที่ไม่คิดว่า เอาแต่มหาภาคจุลภาคไม่เคยมองเลยว่าจุลภาควันนี้กี่จุลภาคที่มันจะตายได้นะคือให้มีกิน มีกินมีอยู่เนี่ยวันเนี้ย สัญญาณที่มันออกมาเนี่ยวันนี้ต้องไปวัดไอ้ไข่วันนี้ต้องไปไหว้ต้นไม้วันนี้มันเพราะอะไรเพราะมันสัญญาณมันเห็นว่า เขาไม่มีที่พึ่งแล้ว
อืม
ผมถามว่าคนรวยๆเขาจะไปกันไหม
อืม
โอเคอาจจะไปเพื่อการท่องเที่ยวแต่คนที่ไปเนี่ย 80-90% ไปขอหวย
อืม
เพราะอะไรเขาไม่รู้จะทำอะไรแล้วไง แต่เหมือนกับว่าวันเนี้ยเขายิ่งลงไปอ่ะ แสนคนมันจะถูกทุกคนไหม จริงไหม แต่ว่าไอ้ที่ไม่คนไม่ถูกก็อ้าวเงียบกันแต่ไอ้พวกรวยมาก็โอ้เป็นข่าวมาอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ผมว่าไม่ได้กีดกันนะเพราะว่าถือว่าผมมองว่าเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวอ่ะ คือชาวนาเนี่ยหนึ่ง วันเนี้ยปัญหาก็คือว่ารายได้น้อย
อืม
ถูกไหม
อืม
ไม่ต้องอะไรแค่คิดจะทำนา แค่คิดทำไร่เนี่ยเป็นหนี้แล้ว
อืม
ก็ อยู่ๆปุ๊บลงทุนปุ๊บข้าวแล้งข้าวหายไปแล้วแล้วพวกนี้มีอาชีพอะไร
อืม อืม อืม
ไม่มี ถูกไหมอ้าว วันนี้พอจะเริ่มลงน้ำท่วมมาข้าวเสียหายอ่ะ
อืม
มันจนตั้งแต่จะนั่นแหละแล้วพอเนี่ย
ก็ลง
ฟื้นฟูเข้ามาเนี่ยแต่วันเนี้ย
อืม
ช่วยอะไรเนี่ยมันก็ช่วยได้แค่ประทังเฉยๆรอวันตายอ่ะเหมือนเข้าใจปะเหมือนว่าเอยตอนเนี้ยวันนอนตีทูดแล้ว
อืม อืม อืม
รอว่าให้ลมหายใจใส่ออกซิเจนไว้เฉยๆอะรอวันตายอะแต่ถ้าวันนี้คุณมาเอาหมอเอาอะไรมาก็คือเนี่ย
อืมอืมอืม
ข้าราชการเหมือนกันวันเนี้ย
อืม
อย่างผมเคยเห็นน่ะ โอท็อปเพราะโอท็อปก็แย่งกันโฆษณาโอท็อปแต่ไม่รู้เนื้อหาว่าเป็นยังไงต้นน้ำกลางน้ำเป็นยังไงอ่ะ
อืม อืม อืม
พอมาทำปุ๊บแล้วก็เอาแปะไว้ข้างฝา
อืม
ถ้าไอ้ตรงไหนดีๆตอนนี้นะ
อืม
โอ้โหพอช
อืม
ข้าราชการหลายเสนอหน้ากันไปเลยถ่ายรูปปั๊บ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 โอ้โหไอ้นี่โอ้ป้าดีแล้วอะไรนะเดี๋ยวหนูจะมาช่วย
อืม
มีสัก2 ชุดไหมเดี๋ยวหนูจะไปให้นาย ประเทศไทยแม่งเป็นอย่างเงี้ย จริงป่ะเอาไปสองวันนี้ข้าราชการเนี่ยมันต้องเปลี่ยนใหม่ต้องปรับปรุงใหม่แล้ว
อืม
คือมันต้องให้ทันกับเศรษฐกิจ ตอนนี้เข้าไปแนะนำอันนี้มีสร้างแบรนด์ขึ้นมาทำให้มันถูกแล้วก็ทำมีศูนย์เนี่ยท้องถิ่นทุกที่ <coughs> มีศูนย์การเรียนรู้มีแม้กระทั่งว่ามีศูนย์การตลาดทั้งหลายแหละ
อืม
ใช่ไหมเรามีศูนย์การตลาดมีอะไรทุกที่เนี่ยมันก็สู้กัน
อืม
ก็นั่นกันแต่ทีนี้เราโดนปิดกั้นใช่ไหมข้าราชการวันนี้ถ้าเกิด
อืม
ผมพูดเล่นๆนะ
เออ
70% การประเมินอ่ะให้ประชาชนประเมินทั้ง 70%
ได้ไหม
แล้วก็เอานายเนี่ยประเมินทั้ง 30% อ่ะมันจะได้หันมามองนี่ทุกวันนี้บางทีแม่งไม่มองหรอกแต่เจ้านายมานี่เสนอหน้ากันหมด
อืม
เสนอหน้ากันโอ้ แล้ววันเนี้ย
อืม
เนี่ยมันเห็นกันอย่างเงี้ยแต่ว่าบ้านเรามัน ข้าราชการต้องลดอะไรล่ะเขาก็เรียกว่า ความเป็นชนชั้นน่ะให้มันลดลง ใช่ไหม
เออ
ข้าราชการวันเนี้ยโอ้โหแบบ ไอ้ส่วนดีเขาก็มีนะแต่ว่าวันนี้มันต้องมาทำอะไรเพื่อประชาชน ข้าราชการต้องช่วยข้าราชการมันไม่ใช่แล้ววันนี้มันต้องมองถึงประชาชน ลองสิลองไอ้ข้าราชการผิดหรืออะไรกัน เดี๋ยวหลุดเพราะอะไรข้าราชการมันประสอบกันยังไง มันทำได้ไงก็อย่างที่พี่บอกไง
เออ
ว่าทั้งประเทศเนี่ยถ้าคุณซื้อบินดาวเทียมสมมตินะผมว่า
เออ
เขาซื้อแล้วไม่รู้แต่ว่า
โห
ซื้อดาวเทียมเลยแล้วกำหนดเลยเป็นปีเนี้ยเป็นปีแห่งการเกษตรกรรม ผมจะสำรวจดินผมจะสำรวจน้ำผมจะสำรวจว่าทำยังไงถึงวางแผนเราทำไปเลย
อืมอืม อืมอืม อืมอืม
แล้ว น้ำดีดินดี ถูกไหม
อืม
น้ำดีดินดีปุ๊บเนี่ยปรับปรุงคุณภาพมันก็ง่าย
อืม
พืชพันธุ์ต่างๆเนี่ยมันก็ง่าย
อ
แล้วก็
ืม
เอามีโรงงานแปรรูปอยู่ในพื้นที่
อืม
ไม่ต้องห่อไปกี่กิโลล่ะข้ามจังหวัด
อืมอืม
4-5 จังหวัดก็ไปถึงจะมีโรงงานแปรรูปตรงนี้
อืมอืม
มีแปรรูปปุ๊บเนี่ย ไอ้พวกคนไม่มีงานเขาก็มาทำงานตรงนี้ได้
อืม
จริงไหม เรื่องราคาข้าวเดี๋ยวพี่มองว่ามันอยู่ที่ปลาย
อืม
ปัญหาคือว่าวันนี้เราเอาคุณภาพดินคุณภาพน้ำ มีพวกนี้ปุ๊บเนี่ยนะ แล้วทำการตลาดให้มันได้เปิดกว้างนะ
อืม
วันนี้ ผมเชื่อว่าไอ้ราคาข้าวตกต่ำอะไรตกต่ำเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ไหนมันอยู่ที่หนึ่ง ในทุนสร้าง ไอ้ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะกดเอาไว้ก่อน ถูกป่ะแต่ถ้าวันนี้มีการซื้อขายแบบเสรีมีอิสระเสรีเนี่ย แล้วคุณภาพดีๆเนี่ยผมถามว่านะแล้วถามรัฐมนตรีต้องเก่ง
อืม
รัฐมนตรีพวกนี้พาณิชย์ต้องเก่ง ที่มันเก่งเพราะอะไรบ้างเพราะว่า พวกเนี้ย เราพูดกันตรงๆนะว่าแบบถ้าขายกันแบบระบบราชการเนี่ย เฮ้ยอันนี้ไม่ได้โอเคไม่ได้ก็ไม่เอาครับราคานี้ราคาตกต่ำแล้วผมไม่เอาครับผมไอ้เนี่ยผมจะเล่าให้ฟังเมื่อก่อนเนี่ย
อืม
อบจเนี่ย สมัยก่อนแจกจักร
เออ
พอแจกจักรเสร็จแล้วเนี่ย ก็แจกก็อย่างนั้นอ่ะก็ไม่รู้จะทำอะไรเพราะชาวบ้านไม่รู้อ่ะพอเราไปแนะนำอาชีพเฮ้ยคุณเย็บผักตบชวา
อืม
ไอ้เอาเก็บผักตบชวามาเย็บเป็นเป เอาผ้าห่มเศษผ้าห่มมาทำอ่ะพอทำเสร็จปุ๊บ สมัยก่อนจำได้
อืม
มีโอท็อปอ่ะ
เออ
มีโอท็อปอ่ะหลังข่าวอ่ะจำได้กระแม ก็เราก็ไปติดต่อโอท็อปเข้ามาเมื่อก่อนขายการตลาดไปแล้ว
อืม
พอมันออกสื่ออ่ะ
อืม
พอออกสื่อปุ๊บเนี่ยผู้ใหญ่แก่พื้นที่ผม
อืม
บอกพี่ ทำยังไงมันเนี่ยสจถึงได้ คนมาโทรมาเต็มเลยก็คือเนี่ยมันกว้างไงมัน mass มันแบบมันกว้างคนก็เข้ามา
อืม
แล้วสุดท้ายเนี่ยอ่ะเราก็ต้องคิดว่าพวกนี้เขาทำแล้วทำไงเมื่อก่อนทำนากันไม่รู้จะพอเริ่มทำปุ๊บผมคุยกับนายกคนเก่านะสมัยนายกเจี๊ยบอะ นายกเจี๊ยบบอกว่าพี่ซื้อผ้าห่มแจกเมื่อก่อนมันหนาวอ่ะ
อืม
ผมขอได้ไหมว่าพี่ซื้อปีนะบอกปีละ70,000ผมบอกเอาอย่างนี้ได้ไหมปี70,000เนี่ยพี่ซื้อกับของพวกผมได้ไหมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ย
อืม อืม
แกบอกโอเคได้เพราะว่ามันก็ได้ประโยชน์กันแล้ว
อืมอืม
เอาแล้วที่ต้นน้ำเอาคุณมีตรงนี้ กลางน้ำคุณเย็บปุ๊บตลาดอ้าว
อืม
ทางนี้มารองรับเลยเราก็ไปบอกกลุ่มชุมชนบอกว่าเฮ้ยผมจะมีปี70,000นะ
เออ
คุณเตรียมเนี่ยพวกนั้นพอเสร็จจากนาปุ๊บเขาก็มาเย็บผ้า
อืม
พอเย็บผ้าเสร็จปุ๊บ จาก30กว่าครัวเรือนใช่ไหม500กว่าครัวเรือน
อืม
ใช่ไหมอ่ะเขาก็โอเคอย่างเงี้ยมันได้ไม่ใช่พอยุเอาให้เขาทำปุ๊บ <laughs> ไปอยู่กลาง ฝาผนังบ้านหรือว่าไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะอยู่ได้ไงบ้านเรามันคิดกันแค่ว่าโอ้กูจะเอาหน้าอย่างเดียวแต่ไม่รู้ว่าเนื้อหาเนี่ยเป็นไงหัวใจอ่ะ คือการตลาดอย่างเดียว
ประชาชีถึงจะอยู่เย็นเป็นสุข
ไม่ต้องอะไรก็อย่างที่ผมบอกอะ คุณแค่เปลี่ยนนโยบายทำยังไงเป็นประเทศเกษตรกรรมแต่คุณไปเอาอะไรก็ไม่รู้เอาเกษตรกรรมเนี่ย 70% เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยไอ้30% มันเดือดร้อนเนี่ยมันก็ยังพอดูไถ่ๆได้แต่ไอ้ 70% เนี่ยมันเป็นปัญหาหลักทำไมไม่เอาก่อนล่ะ
อืม
ถูกไหม ทำยังไงล่ะเกษตรกรรมเนี่ยเกษตรกรทั้งหลายเนี่ยมีเงินในบัญชีคนละ
อืม
ละล้านละล้านเมื่อผมไม่ต้องเอามากนะ
อืม
เขาจะมาไหม
อืม
ม็อบเนี่ยไม่ต้องไปนั่งรับจ้าง
อืม
แต่อาชีพเสริมวันนี้ก็คืออาชีพรับจ้าง ไปม็อบ
อืม
คุณสังเกตดูเฉพาะชาวนาอยากจะทำนาแกจะตายไม่ว่าเหนือใต้อีสานแล้ว
เออ
พอฝนตกปุ๊บเนี่ยม็อบหายเพราะอะไรป่ะไม่ได้แล้วกูอยากจะทำนา
อื
ใช่ไหม
ม
ม็อบมันก็เลยต้องมาในช่วงที่มันแบบไม่มีหน้าหนาวบ้างอะไรบ้างเพราะว่าหมด
หมดหน้านา อืม
มันก็เป็นอย่างเงี้ยอาชีพเสริมว่าทำไมเราไม่ทำตรงนี้ล่ะ
อืม
ถ้าอยากอยู่ยั่งยืนนะถ้าอยากรัฐบาลอยากอยู่แบบอยู่กันแบบ มีความสุขนะไม่ต้องถึงปีปุ๊บกูโดนแน่ถึงปีปุ๊บกูโดนแน่ ทำเงี้ยอย่าไปอิงกันกลุ่มทุนมาก
ครับ
อิงกลุ่มทุนมากก็เป็นอย่างเงี้ยแล้ววันนี้ผมกำลังมองว่ากลุ่มทุนทั้งหลายแหล่เนี่ยก็คิดอย่างเราอยากก็คืออยากจะเอาเกษตรกรรม มาคุมเกษตรกรรมให้ได้ แล้วเมื่อไหร่เขาคลุมไปแล้วเนี่ยนะ มันก็จะเหมือนเดิมก็คือว่า เอานโยบายที่ได้เปรียบอะไรต่างๆเนี่ยของรัฐบาลเอามาใช้กับชาวบ้านใช่ไหม ชาวบ้านก็ นั่นไป สวัสดีครับ จริงไหม
ครับ
ถ้าวันนี้ถ้าประเทศ มันมองกันง่ายๆไม่ต้องไปคิดลึกซึ้งอะไรเพื่อผลประโยชน์อะไรเนี่ย วันนี้คุณมีเงินหมื่นล้านเนี่ย คุณมีเงินเป็นหมื่นๆล้านคุณสร้างพรรคได้อะไรได้แต่ถามว่าคุณอยู่เป็นสุขไหม แต่ถ้าวันนี้คน70
อืม
80 70% 80% เนี่ย คุณทำให้เขามีรายได้มีความเป็นจริงคุณต้องหนักไหมขนาดนั้น
อืม
คุณไม่มีตังค์ก็ได้ แต่ขอให้คุณมีผลงานออกมาเนี่ย ใช่ไหมแต่ว่าคิดไปเก่าๆไงกูต้องมีเงินกูต้องมีอิทธิพลแล้วสุดท้ายไงมันจะสงบไหมมันไม่สงบหรอกบ้านเมืองอ่ะ ถูกป่ะก็อย่างเงี้ยกูล่อมึงถึงเวลาเลือกตั้งกูล่อมึงพอมึงเสร็จปุ๊บกูก็ลบกันไปลบกันมา มันไม่ยั่งยืนไง บ้านเมืองเนี่ยทุกอย่างเนี่ยถ้าทำด้วยความจริงนะรัฐบาลไม่ต้องแบบผมเคยพูดบอกว่าพ่อแม่ เดี๋ยวลูกจะเก่งต้องพ่อแม่ต้องขี้เกียจ
อืม
ก็คือขี้เกียจใช้ลูกหมดใช้ลูกหมดแล้วพอโตขึ้นมันแข็งเองมันทำเองเหมือนกัน
อืม
รัฐบาลเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากแต่โยนหน้าที่ไปให้ท้องถิ่นนะแล้วเขารู้กันเองว่าท้องถิ่นเนี่ยเขาจะทำอะไรถูกป่ะพอท้องถิ่นเนี่ยไม่ต้องอะไรหรอกแค่โควิดเนี่ยผมยังผมว่ารัฐบาลนี้โอเคนะมอบอำนาจให้แต่ละจังหวัดไปทำให้อำนาจผู้ว่าอำนาจผู้ว่าเอามาผู้ว่าแก้ปัญหาปุ๊บเอาขาบุคลากรเข้าไปแก้แล้วมันดีไหมดีชื่นชมแต่พอถึงการเงินปุ๊บหลอกฟับมาขอไปอยู่ที่กูแล้วมันจะอยู่กันได้ยังไงจริงไหมมอบก็ไม่ได้มอบเข้าไป
อืม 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 อืม
เนี่ยปัญหาเวลาข้างบนมาแก้ปุ๊บเนี่ยมันก็มองกันแบบเก่าๆอ่ะคือผลประโยชน์เป็นหลัก แต่ถ้าวันเนี้ยเอายึดแค่ไอ้เนี่ย ไอ้โควิดเนี่ยที่แนวทางที่ทำเนี่ยคนเนี่ยโอ้โหชื่นชอบมากนะปัญหาวันนี้นะไม่ได้อยู่ที่ว่าล้มรัฐบาลหรืออะไรมันอยู่ที่ว่า ทำไงให้ประชาชนมีอยู่มีกินอ่ะ ใช่ไหมบ้านเราถ้าเป็นครัวโลกเป็น ทำไมเราจะต้องบอกว่าเอาแบบยุโรปอ่ะ ทำไมเราไม่แบบยุโรปมึงต้องเอาตามแบบกูมั้งอ่ะ
อืม
และโดยเฉพาะเมืองไทยเนี่ย เป็นศูนย์กลางของเอเชียที่สุดแต่วันนี้ก็เป็นเสือตัวที่เท่าไหร่แล้ว
อืม
ถูกไหม ทำยังไงอ่ะถึงจะให้เราเป็นครัวโลกได้ทำเรื่องเกษตรกรรมได้อะไรได้แค่นี้เนี่ย 70% อ่ะลองคิดดู ใช่ไหมเดี๋ยวมันมาเองเนี่ย แล้วไอ้อย่างพวกรัฐบาลเสถียรอะไรหรือว่าเศรษฐกิจวันนี้คือต้องเชื่อมั่น คุณเล่นหุ้นเนี่ยพอกระแสข่าวออกมาปุ๊บหุ้นตกเพราะอะไรเพราะความเชื่อมั่น แต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดทุกคนน่ะยอมเพื่อตัวเองนะไม่ต้องไปยอมเพื่อใครเพราะวันนี้ถ้ากูเชื่อมั่นปุ๊บต่างคนต่างเชื่อมั่นปุ๊บเนี่ยเศรษฐกิจมันก็ดีทุกคนก็หันมาอะไรมา ถูกไหม ก็เนี่ย ขออย่างเดียวตอนเนี้ยเรื่องปากท้องของคนเนี่ยทำยังไงถึงจะให้เขาแบบยั่งยืน ใช่ไหมยั่งยืนเนี่ยเมกะโปรเจกต์ทั้งหลายแหละเนี่ยขอเลยขอปี2 ปีเนี่ย เมกะโปรเจกต์เรื่องการเกษตรเลยซื้อดาวเทียม ครับเพื่อการเกษตรกร เราคุยกันง่ายๆเนาะว่าท้องถิ่นน่ะมันไม่รู้ปัญหาแต่ว่าคนเราไม่เอาคำท้องถิ่นได้ปีเลยเขียนเลยเขียนกันเลยว่าคุณจะทำอะไรปีเนี้ยแล้วพอขึ้นไปปุ๊บเนี่ย แล้วรัฐบาลก็ส่งมีหน้าที่ส่งเสริมมาแค่นี้ไม่ต้องมีอะไร
โอเคครับ
ปัญหาต้องมาจากท้องถิ่นแล้วท้องถิ่นต้องแก้เอง